กูไม่เห็นมีผีเด็กตรงไหนเลยนี่หลอกกูเนี่ย วิไอ้เหี้ยผีเด็ก ผีเด็ก ผีเด็ก ผีเด็ก
小学校からのお知らせです。
นี่คือเสียง
最近、子供の行方不明者が出ています。
ปลายสายจาก ผู้ใหญ่บ้าน มีรายงานว่าเด็กหายมันไม่ปลอดภัยที่จะออกไป
夜遅くの外出は危険ですので、
เล่นข้างนอก
早めの帰宅をお願いします。
กลับมาก่อนหกโมง แล้วนี่กูเป็นเด็กกูต้องเออ กูเห็นมาดีเลยมือ มือเด็ก ผีเด็กก็มีมือเด็กด้วยเหี้ย ผีเด็กก็มีมือเด็กด้วยเหี้ย อย่ากูโดนหลอกแล้วกูโดนหลอก แกก็ได้ช่วยด้วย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 ช่วยลือด้วยลือโดน โดนลือ หมื่นเคบีไม่เห็นมีแจ้งเตือนว่ามันกระตุกเลยไอ้สัตว์หลอกกู หน่วยสิบร้อยพันหมื่น อ่ะกูจัดไปจุกๆห้าหมื่น bitrate ดูดิมึงจะเอาไงกู เดี๋ยวมันไม่เกี่ยวกับความชัดว่ะ แต่ไม่รู้กูเอาเยอะไปก่อนไม่รู้ทำไมไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ทำไม ใช้ห้าหมื่น ไม่มีเลยเลยหลอกกูไอ้เหี้ย ก็ไม่เห็นจะมีผีเด็กตรงไหนเลยอ่ะ มึงหลอกกูปะเนี่ย กูกลับบ้านได้หรือยังกูกลับบ้านได้หรือยัง บรึมพัมบรึมพัมบรึมพัม ก็ไม่มีแจ้งเตือนเหมือนเดิม ไอ้ที่นี่กูควรถ่ายไหมเนี่ย ไอ้ยา ไอ้ยา ไอ้ยากูควรถ่ายว่ะ แชะ
私の名前はミスカです。
ฉันชื่อมิสึกะ
彼の名前です。
ฉันเล็กพวกฉัน
私はよくお父さんと外の公園に行っていました。でも、
โอ๊ยโอ๊ยเขียจอกู เรามักจะไปเล่นที่สวนสาธารณะด้วยกัน
最近はお父さんが忙しくて行けていません。
แต่เราไปไม่ได้แล้วเพราะฉันติดงาน งานยุ่ง
次はいつ公園に一緒に行けるのでしょうか。
หวังว่าต่อไปเราจะได้ไปเล่นสวนสาธารณะด้วยกันนะ มึงพูดปะเนี่ยไอ้ที่เหี้ยไม่ยอมกลับบ้านนะ เฮ้ยห้าลูกแล้ว แล้วนี่มึงจะคุยกันนานไหมเนี่ยกลับบ้านไป อย่ามานั่งนี่เดี๋ยวต้องมีคนมานั่งแน่เลยเหี้ย ไม่เห็นมีตัวอะไรเลย หลอกกูโดนหลอก นั่นไงแจ้งเตือนแล้วไอ้ โอ้ยมันแจ้งเตือนกูแล้วว่าเพื่อนทำไมดีวะ กูปรับลดลงให้ก็ได้อะกูปรับเป็นสี่หมื่นให้ก็ได้ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นอะกูปรับได้เลยแค่สี่หมื่นอะ ดูซิมันยังจะแจ้งเตือนกูไหม ไปหาผีต่อดีกว่า เออผีหาผี ไปยืนไม่ได้ฆ่า ไปยืน ไปยืนเอาไอ้เหี้ยไม่หายไปด้วย เอาไอ้เหี้ยยังอยู่ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่หายไปด้วยอ่ะ ขาเด็ก ไอ้เหี้ยบั๊กปะเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วขาไม่หายไปอ่ะ ขาเด็กมีเด็กอยู่ในนี้ มีขาเด็กอยู่ในนี้ ไอ้เหี้ยขาเด็กไปไหนแล้ว แล้วมันไม่เกี่ยวหรอวะ ขาเด็ก ขอซื้อหัวเด็กหน่อยหัวเด็ก ก็ซื้อหัวเด็กหน่อยหัวเด็ก ไม่เห็นมีอะไรเลยหลอกกูไอ้ซ่า อันจริงคือมีขาเด็กเว้ยแต่เด็กแต่แต่มันไม่โหลดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียอะไรมัน มันไม่โหลดขาเด็กให้กูอะ อ้าวขาไอ้เหี้ยเนี่ยขาเด็ก โอ้ต้องถ่ายมุมนี้เหรอ โอ้ยเหี้ย ไม่บอกกูจะรู้ไหมเนี่ย มันเป็นการไล่นะฮะมันเป็นการไล่ เฮ้ย อ๋อ กูหลอนดูแลแล้ว สามหมื่นก็ไม่ได้โซ่ เว้ย อ่ะกูลดเหลือสองหมื่นให้แหละดูสิ ยังจะถามกูไหม อืมดึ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 ม โอเคไม่มีใครทักมาติดต่อ นี่การไลฟ์สดของจริงนะครับไลฟ์สดชีวิตจริงๆนะคะมีเล่นอย่างอื่นด้วยนะครับกูไม่ได้เล่นแต่เกมกูเล่นอย่างอื่นด้วยนะครับ เล่นเกมสอนเกมครับ เฮ้ยกูหลงไม่มีอะไรให้กูถ่ายแล้วว่ะ ไม่มีอะไรแล้ว เมื่อกี้กูถ่ายมั่วหมดแล้วเนี่ย เอ๊บ แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยว่ารูปไหนมันไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย ช่างแม่งไอ้สัสเอ้ยมันห้ามถ่ายมั่ว ไอเนี้ยอันไหนใช่วะอันเนี้ยใช่ อันเนี้ยใช่อันเนี้ยใช่ไอ้เหี้ยเนี่ยใช่ ไอ้เหี้ยเนี่ยเยอะเกิน ขาเด็กมีถูกแค่อันสุดท้ายอ่ะ เอ้ยใช่ป่าวะ เหี้ยกูเผลอลบอันจริงไปปะเนี่ย อันเนี้ยใช้ได้อันนี้ใช้ไม่ได้มันต้องเป็นมุมนี้เว้ย หนึ่งไอ้เหี้ยเนี่ยไม่เกี่ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกอัน อันไหนเอออันไหนเออมาอันหนึ่งวะ หกอันหกอัน หกอันแล้วใช่ไหม อุ้ยเชี่ยกลับไปดูหัวเด็กดิ หัวเด็กบอกว่าเหลืออีกเอ้ยเดี๋ยวหกอันถูกแล้วไปหาต่อ กูจะหาเจอหรือเปล่ากูจะหาเจอไหมวันนี้ กู ไม่เห็นจะมีอะไรเลย มึงเห็น อะไรหรือเปล่าหกพันแปด เฮ้ยเหี้ยแค่นี้มึงก็เอาเนาะ ตอนนี้ bitrate คุณอยู่ที่หมื่นเก้าแล้วครับผมเราต้องการให้คุณใช้ หกพันแปดร้อย นะครับผม ได้ใช้ หกพันแปดร้อย ก็ได้สักใช้ หกพันแปดร้อย ก็ได้ เฮีย กูใช้เกินก็ได้กูแสบหกพันแปดร้อยก็ได้กูใช้สองหมื่นอย่างเกินกูเดี๋ยวที่หกพันแปดร้อยก็ได้ เฮ้ยเขาปิดเกมมาเนี่ยไอ้เฮีย ต้องเป็นโกดิจิแคมดิ โกดิจิแคม เฮ้ยนี่กูจะ วนหากี่รอบเนี่ยกูไม่เห็นเจออะไรเลยเนี่ย มึงหลอกกูปะเนี่ย ไม่เห็นจะมีอะไรเลยมึงหลอกกูเดินวนแล้วเนี่ย ไอ้สัสไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยเพื่อน พี่ว่าไงผมก็ว่างั้นนะครับไม่มีอะไรจริงๆครับ ใช่ครับไม่เห็นมีอะไรเลยครับ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยครับ กูโดนหลอกแล้วปะครับ นี่กูเดินวนไปทั่วแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยครับ เดี๋ยวก็มีเด็กโผล่มาครับ เดี๋ยวก็มีเด็กโผล่มาครับมึงเชื่อกู อี บักวะเนี่ยไอ้เหี้ยเกมบักวะเนี่ยกูไม่เห็นอะไรเลย มึงเห็นอะไรไหมล่ะ เหี้ยนั่นไม่ใช่ใช่ไหม สัตว์ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย สัตว์เกมหลอกกู เหี้ยห้องใหม่ ไอ้เหี้ยห้องใหม่ห้องนี้ไม่มีใครเคยมา ไอ้เหี้ยมองกูไอ้เฟื่อมองกูทำไม มึงมองกูทำไม มึงมองกูทำไมขายแม่งเลย ไอ้เหี้ยกดซ่วมด้วยไอ้สัตว์กดซ่วมด้วย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงกดซ่วมทำไม เอาไอ้เหี้ยมืดเลย กูเข้าห้องน้ำไปแป๊บเดียวมืดเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมีคนมองกูอีก เอากูออกไปไอ้เหี้ยกระจกแตกเลย เอาไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยน้ำท่วม <laughs> ไอ้เหี้ยน้ำท่วม เอาไอ้เหี้ยน้ำท่วมหัวใจไม่ออก น้ำท่วม ตาย กูตาย กูตายเลย อ้าวแล้วมึงวังเวงกว่าเดิมเหี้ย เหี้ยหนูเหี้ยนี่มาตอนสิบเอ็ดโมงหรือบ่าย หกสี่โมงหกโมงเย็นแล้ว สัตว์ตุ๊กตาเหี้ย ไอ้เหี้ยมีรองเท้าเด็กเลยสัตว์รองเท้าเด็ก มีหมวกเด็ก ที่กูเล่นสไลเดอร์กี่รอบเฮ้ย ไอ้เหี้ยนั่นคน ไอ้เหี้ยนั่นคนเมื่อกี้มันคน ไอ้สัตว์
お父さんと公園で遊ぶのが
ฉันรักที่จะเล่นในสวนแห่งนี้กับพวกฉัน
大好きです。私は小さい頃、高いところが苦手で、
ฉันรู้สึกไม่ดีเมื่ออยู่ที่สูง
滑り台ができなかったんですけど、
ฉันไม่อยากจะลงสไลเดอร์ไป
お父さんと練習して
ฉันสามารถสไลเดอร์ได้แล้ว
滑り台ができるようになりました。
ตอนนี้ฉันสามารถ
次は逆上がりができるようになりたいです。お父さんは今とても忙しいけど、
อ๋อ ไอ้เหี้ย
お父さんと一緒に練習できたらいだと思っています。
มีเด็กเอามาทำส้มให้กูด้วยเหี้ย มึงเอาน้ำส้มใส่กระเป๋าให้กูด้วยเหี้ย เอาไอ้เหี้ยร้องเลยสัตว์ เอาไอ้เหี้ยตู้พัง ไอ้เหี้ยน่ากลัววัดสัตว์ เหี้ยเกมแม่งเงียบเฉย เหี้ยแม่งบิวโคตรดี กูเข้าไปก่อนแล้วกันเออหนูเหี้ย เฮ้ยหนูเหี้ยไอ้หนูเหี้ยก่อนหลังคาไอ้สัส หนูเหี้ยก่อนหลังคา ถูกเหี้ยอะไรนะเกี่ยวไหมนะโอ้ยมีเด็กหัวขาดมีเด็กหัวขาด เฮ้ยเหี้ยอะไรลงมาเต็มเลยเหี้ยเด็กหัวขาดไอ้สัส เหี้ยกูถ่ายได้กี่รูปแล้วเนี่ย กูถ่ายได้กี่รูปแล้ววะสิบสองเหรอ A girl first game ถูกพบว่าหายตัวไปเมื่อวาน น่าจะแปดโมงอะ แปดโมง เอ้ยสองทุ่มดิเหี้ยแปดโมงห้อง สองทุ่ม เด็กหายไปตอนสองทุ่มนะครับ ไอ้หนูเหี้ยไอ้เหี้ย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 ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยนี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่มีหัวเด็กต้องต้องไปที่ดีบีหัวเด็ก ไอ้เหี้ยไม่มีเด็กมาเล่นไอ้เหี้ยตัวตัวพวกนี้เลยเหรอโอ้โหดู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  ไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวเสือ เหลือเหลืออีกกี่รูปวะ ไอ้เหี้ยโยกเองได้ด้วย เออ มีเด็กโยกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงโยกใส่กูไอ้สัสมึงโกรธเหรอมึงโกรธเฮ้ย มีคนอยู่บนนั้นนี่ ทำไงเปิดไฟมีคนอยู่บนนั้นมีคนดูเราอยู่มึงลงมาช่วยกูดิ ลงมาช่วยกูหาเด็กดิเหี้ยเด็กหาย อุ้ยเหี้ยเด็กเก้าอี้เด็ก เก้าอี้หัวเด็ก เก้าอี้หัวเด็ก ไม่มีอะไรเลย หลอกกูปะเนี่ยไม่มีอะไรเลยหลอกกูปะเนี่ย ไหนอ่ะเออลงไปทำไมไม่ต้องลงก็ลงเหี้ยอะไรไม่ไม่ต้องลง หัวเด็กหัวเด็ก อยากกินหัวเด็ก ปวดหัวว่าอากาศเปลี่ยนดมขี้ ไม่เห็นอะไรเลยว่ะเหี้ยแม่งหลอกกูแล้วหมดแล้วล่ะไม่มีอะไรหรอก ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ อุ้ยหยิบแม่เหี้ย สัตว์ เหี้ยมาตอนไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงมาตอนไหน ไอ้เหี้ยอยู่นู่นตัวนึงอะ ฮะ เฮ้ยทำไมถ่ายแล้วเป็นรูปงี้วะ วิกูถ่ายแล้วเป็นรูปเหี้ยอะไรน่ะ เฮ้ยมันลงไปแล้วกลับบ้านกลับบ้าน วิอีกสามอัน เหี้ยแค่สามอันไอ้สัตว์ อีกแค่สามอันกูก็ต้องออกกูก็จะได้ออกไปจากที่เหี้ยๆนี่แล้ว อีกแค่สามอันเท่านั้น ไอ้ไอ้เหี้ยหัวเด็กมาเมื่อกี้ ไอ้สัตว์แม่งมืดมองไม่เห็นทางไอ้สัตว์ มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยตอนนี้ เอากูกลับบ้านเอากูกลับบ้าน ตรงนี้ใช่ไหมที่ยังไม่ได้เล่นไอ้ตรงนี้ป่ะไอ้ลมยางปล่อยลมยางใช่ป่ะ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ อีกแค่สามลูก มุมไหนมีเด็กนะมุมไหนมีเด็กนะ ไอ้ยาไม่เห็นมีเลย ไหนวะ กูต้องวนอยู่ที่นี่อีกนานไหมเนี่ย ไม่มีเด็กตกยางรอนี่หว่าเหี้ยมึงหลอกกู ไหนวะไม่เห็นมีอะไรเลย หลอกกูเนี่ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวบอกนะกูต้องเข้าไปอีกรอบอะไอ้สัส ชัวร์เลยเหี้ยกูต้องเข้าไปอีกรอบ เออมันขึ้นมาปีนข้างบนนี้ทำไงอะ ไปเหี้ยเข้าไป เหี้ยมันโผล่บนหัวกูทำไงเนี่ย มันโผล่บนหัวกู ไอ้ควาย ไม่เห็นมีเด็กเลยไอ้สัตว์หลอกกู ไม่มีตัวอะไรเลยโธ่ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เอ้ย บอกกูทีกูต้องไปทางไหน กูบอกตรงกูหลงไอ้เหี้ยหลง กูหลงจริงไอ้เหี้ย สัตว์มีเด็ก มีตาไอ้เหี้ยมีตาไม่มีเด็ก ไหนวะมีตาแต่ไม่มีเด็กกล้วย ไอ้เหี้ยเหลือสามลูก ไอ้สัตว์สามลูกนี่ไม่ใช่น้อยๆนะเว้ย ไอ้สัตว์บนนี้เหรอ ไม่ใช่อะไรไอ้เหี้ย ไอ้ยา ไอ้เหี้ยมีไอ้เหี้ยรองเท้าอยู่บนนั้นวะ สัตว์อย่างเหี้ยเออเออเออ ในกระจกเหรอโอ้ไอ้เหี้ยนี่ไงโอ้ไอ้เหี้ยหัวเฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตกใจจริงไอ้สัตว์ไม่ได้ acting ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตกใจจริงเมื่อกี้กูไอ้เหี้ยสะดุ้งหัวใจจะวายสัตว์ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูขนลุกเลยเหี้ย แล้วเมื่อกี้กูตกใจจริงนะเหี้ยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยคือคือพอถ่ายนี่เสร็จปั๊บใช่ไหม แล้วหันมาเนี่ยแล้วแม่งโผล่มาไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยอะ ในขณะปุ๊บถ่ายเสร็จปั๊บก็กดปิดปิดพอหันมาแม่งแม่งเหี้ยมา นั่งเหี้ยเลยอะแล้วมันรู้ได้ไงว่ากูจะหันมาทางนี้วะ อ๋อกูหันไปทางไหนแม่งก็ดักสัตว์เชื่อกูดิเนี่ยใช่ไหมกูเนี่ยกูถ่ายแชร์ปั๊บกูก็กดปิดพอปิดแล้วกูหันมาขวาไม่มีอะไรพอมาทางซ้ายแม่งก็เฮ้ แต่คือแต่คือกูถ่ายเสร็จปั๊บกูหันไปทางซ้ายจะออกไงออกปั๊บแม่งแห่มากูแบบอุ้ยเหี้ยมามามันจะอีเหี้ยอะไรตรงนี้ไอ้สัตว์ประมาณนี้ โอ้ยเหี้ยแม่งหายเอ้ย ใครเปิดไฟวะ โอ้ย สัตว์ประตูเหี้ยเนี่ยสองลูก อีกสองลูกเองสัตว์ กูจะได้ออกไปจากที่เนี่ยแล้วไอ้เหี้ยแล้วแล้ว สองลูกเอาวะ บนนี้มีเด็กไหมไอ้เหี้ย ตอนนั้นมีเด็กเด็กหายไปแล้วจะบอกนะห้องน้ำแรกอะไอ้เหี้ยห้องน้ำแรกอะ ระวังไอ้ตัวหนูด้วยไอ้เหี้ยตัวหนูมันจับจับตามองกูอยู่ไอ้สัสหนูเหี้ยเนี่ยรอรอรอแดกกูอยู่ มีไหมในกระจกนี้แม่งแต่มีสะท้อนอีกไอ้เหี้ย ไม่มีแล้วเนาะมีแค่ตัวเดียวเลยตรงเนี้ย มึงเปิดไฟฉายทิ้งไว้ได้ไม่ได้เหรอมึงจะเปิดปิดทำสัตว์เลย โอ้ยมุมนี้มีแน่เลยว่ะไอ้สัตว์กูดูทรง ไอ้เหี้ยมุมใหม่แม่งต้องมีสักตัวไอ้สัส นี่ก็ทำเป็นไอ้เหี้ย กี่รูปวะสองรูปเอง เอาวะไม้ไม้นั่ง อีแค่สองรูปเองไอ้สัสสองรูปเอง ให้กูวิ่งค้างไปเลยไม่ได้ไงวะฮะ ยิ่งกูวิ่งค้างไปเลยจบๆไอ้ซ่า โอ้ยเหี้ยหายากว่ะหายากหาเย็นว่ะไอ้ซ่า ไม่มีตัวอะไรเลยนะ ไม่มีแล้วหมดแล้วเนี่ยสองอันเลยเหรอ ไอสัตว์กูว่ากูหลงกูว่ามันไม่ใช่ละกูว่าหมดแล้วล่ะ ไม่มีแล้วหมดแล้วไม่มีแล้ว มันจะมีได้ไงเราหมดแล้วไอ้ ไอ้ที่นี่ใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม ไอ้หนูอยากโผล่มานะไอ้เหี้ยกูช็อกจริงนะไอ้สัส หนู กูไม่เห็นตัวอะไรเลยอะไหนวะ หลอกกูเนี่ยไอ้เหี้ยสองอันนี้มันหลอกกูแล้ว กูชินแล้วกับไอ้ตู้ควยนี้ เฮ้ย ไม่อยู่ไหนวะ เฮ้ยกูหาไม่เจอจริงนะเนี่ยอยู่ไหนวะ อยู่ในนี้เหรอ อย่าบอกนะกูต้องเข้าไปในเนี้ยไอ้เหี้ยไม่เอานะ เฮ้ยกูต้องเข้าไปจริงๆเหรอวะไอ้สัสกูเจอหนูเนี่ยไอ้เหี้ย เหี้ยหนูแม่งรอล่อล่อดักกูอยู่ไอ้สัส กูเจอหนูแน่เฮียกูเจอหนูแน่เฮีย ฉันหนูแม่งรอตอกอยู่ในนี้ซึ่งรอตอก เฮ้ยยาก ไอสัตว์ไม่รู้นี่ไม่รู้นู้นก็รู้เนี่ย ยี่ ไอ้เหี้ยใครจะรู้ว่ามัน เตะเตะแม่งเลยสัตว์เตะเตะกูเล่นบอลโชว์นี่นี่ ไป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 เตะ กูจะอยู่ที่นี่แล้วนะกูจะไม่ไปไหนแล้ว หาอะไรไม่เจอเลยอ่ะ อันนี้ไม่มี ไอ้นี่ก็ไม่มี อะไรวะ กลัวบักแหละเฮียเป็นอย่างเงี้ยแล้ว งั้นกูจบคลิปแค่นี้แล้วกันกูหาไม่เจอเฮียกูยอม กูหาตัวพวกนี้ไม่เจอ อยู่ไหนอ่ะ ไม่เจออะไรเลยอ่ะ ไม่มีอะไร สรุปว่าไม่มีอะไรนะครับ เฮีย น่ากลัวสัตว์ นี่มันก็มืดไปมืดไป ไม่มีอะไรแล้วเฮียหมดแล้วพอไอสัตว์เลิกอ่ะ บาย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  ใครดูกูหนึ่งคนเนี่ยกูดูตัวเองเหรอ